สุวรรณถาวรเลย ว่าให้เรากลับขึ้นไปเหยียบมือกันสิ แล้วนี่อย่างกัน ท่านจะให้เรากลับขึ้นไปขอเมื่อน้ำเสด็จพี่สุวรรณราช เราจะทำได้จังไงกัน เราละอายใจที่สิท่านเราทำอะไรหรอก
มึงสิมาละอายใจยังตอนนี้ ตั้งแต่มึงนอกใจผัวมึงมานอนน้ำกูมึงเข้าไปอยากอาย ฮะ มึงว่าเจ้าของดีข้างไหน เพียงพร กูไม่ได้ต้องการที่จะให้มึงมาสาธยายเอียงทั้งสิ้นเลย สิ่งเดียวที่กูต้องการคือให้มึงไปขอแบ่งแผ่นดินจากผัวเก่ามึงมาให้กูหากมึงทำบ่ได้ระวังกูกับมึงขาดกัน ไป
ท่านบอกแบบนี้ออกมาไอ้แค่กันท่านอามัน อ๋อ
เข้าใจบอก
เรารู้เลย นี่หมายความว่าที่ผ่านมา พวกมึง
มึง
พวกมึงใส่
มันมามึงใส่ คือบอกได้มามึงกับกูจะเสีย
กูว่าพวกมึงทุกคนนั่นแหละ พวกมึงหลอกให้กูนอกใจเสด็จพี่สุวรรณราช พอได้สมใจแล้วก็ถีบหัวสั่น
เดี๋ยว
เอามัน มึงเห็นแบบหมาจังสิ